สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย น้องอันพารวย กับแม่กิตนะครับ แม่กิตนี่เกิดเพิ่นกับฝันได้อีกแล้วนะครับ หางเดียวนะครับ สิเป็นยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาในแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน สิได้จังไดนั่นก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมื้อนี้นนทิยามาตาม แม่จิตนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่จิตเขาเจ็ดหกนะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันต้องงวดแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องนี้ด้วยค่ะเด้อ นนทิยามาตามแม่จิตงวดที่ผ่านมานี่คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ
แรก
แม่เล่าฝันนะคะเพิ่นฝันล่ามกเพิ่นตีเป็นเจ็ดห้าเจ็ดหก ก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาใหายเพิ่นก็ตีเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านะคะเลขมันออก หกเจ็ดนะคะนะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าแม่แล้วฝันแล้วแล้วไปล่างถ้วยพึ่งมาแล้วก็เลยฮอน <laughs> ได้ยินว่าฝันต้องงวดบ่แม่แม่กิดหวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ฝันจังไดบ่ เอฟ ซี ฟังนำแน่ แม่ตีจังไดก็ถือเนาะหนูละเงิดแต่หนูก็บ่กล้าซื้อนำ
อัน งวดนี้แม่ก็ฝันนั่นวันฝันล่ามกอยู่นั่นล่ะมันห่างกับบ่
เอาฝันอีกแล้ว
ก็บ่อันนั่นปานใดฝันต่องวดเลขออกนั่นล่ะต่อมาแม่ก็บ่ฝันเลยดิ คืนใหม่มาแม่ก็บ่
งวดที่ผ่านมานี่ ฝันแบบนี้ที่มันเข้าเจ็ดหกกับฝันต้องงวด
แม่น
งวดนี้กับฝันต้องงวดอีกแล้ว
อันอันนี้ฝันคืนวันที่เก้า วันพระ
อืม
อันเจ็ดหกนี่
จ้า
ฝันเห็นพระป่าหำนี่
อืม
บาดที่นี่อันอันแม่ฝันรอบนี่นั่นมันต่องวดเลขออก บ่ได้แม่นวันพระ
เลข เลขออกวันที่สิบหก
ฝันต่อคือ คือแม่นคืนเช้าวันที่สิบเจ็ดแม่ก็ฝันเลย
อืมฝันว่าจังได
แม่ฝันว่าอันแม่อุ้มอุ้มเด็กน้อยแต่ว่าเด็กน้อยน่ะก็เป็นลูกแม่นั่นแหละในฝันน่ะ
จ้า จ้า
เด็กน้อยกับพ่ออันพ่อผมพ่องานนี่แหละเด็กแดงๆเขาเอิ้นเด็กแดงก็เท่านั้นเนาะ
อืมเด็กแดงเด็กน้อย
มันย่างบ่เป็นนั่นแม่ข้านก็บ่เป็น
จ้า
บาดนี้อันมื่นตาแป๊วแป๊วเบิ่งหน้าแม่อยู่แต่ว่า แม่ก็อุ้มไว้จังซี่ล่ะเสื้อผ้ามันบ่ได้นุ่งดิ
จ้าจ้า
แต่ว่าแม่บ่ได้นุ่งสิ้นแบบนี้
ค่ะ
อยู่ในฝันนั่นมันคล้ายๆว่าสมัยแม่เป็นหนุ่มคุณแม่ตั้งแต่สมัยแม่บ่ทันละเฒ่าคุณแม่
ค่ะค่ะ จ้า
นุ่งกางเกงยีนหัวต่ำนุ่งกางเกงยีนหัวต่ำอันโทษเด้อ
อื ม
ติดกระดุมติดกระดุมเม็ดเดียว
จ้า จ้า
พ่อบังกระม่อมไว้
จ้า
เขาออกคลิปได้ที่กันเนาะ
<laughs> เว่าไปโลด <laughs> เพิ่นก็จะพิจารณา
บาด เออ บาดนี่ผู้ชายผู้นั้นหรือยางมา
ค่ะ
มาหยอกลูกแม่อยู่ในตักแม่นี่แหละที่นั่งติ่งหัวกางเกงหัวต่ำอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
กางเกงนี่มันปิดแต่กระม่อมไว้ซื่อๆมันบ่ได้อันดีอย่างมากมายบัดนี้แม่ก็เก่งว่าในฝันน่ะโอ้ทั้งนั้นกางเกงกูก็หลุดเนาะชูดึงก็บ่ขึ้นว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย ผู้ชายคนนั้นย่างมาเอามือมาหยอกเด็กน้อย
จ้า
แต่ว่าเอามือไปจกใส่ของนี่แม่
อื
ก็เลยเอามือไปดึงหัวสูงแม่ให้มันเลอะลงอีก
ม หยอกก็หยอกโพดหยอกโพดหยอกแนวนี้เลยสิถือค้อน
แม่ก็เลยดึงไว้ แม่ก็เลยดึงหัวสูงไม่ไว้ว่าเฮ้ย
อืม
แต่ว่าบ่เป็นคนบ้านเฮาแล้วก็บ่เป็นคนเฮาดิสิ
อืม
สิแม่นเพิ่นนั่นล่ะ
อืมอืมอืม
สิแม่นผู้ผู้เพิ่นมาให้เลข
อืม
บาดนี้ก็เลยว่าเฮ้ย หยอกเด็กน้อยก็บ่หยอกซื้อจังได๋ว่าดึงหัวสูงเขาลงว่าซั่น
อืม
อันแม่ก็เลยเว้าในฝันน่ะเว้าลามกเจ้าน้องก็เห็นหีกูละบ่ว่าซั่นเว้าคำนี้เลย
อืมเดี๋ยวเด้อหนูทายสิเห็นหน้าแม่มาเนาะโอ้ยแม่แม่วังหันบ่เห็น
เอ้
อืมอ่ะเอาเว้าเว้าเว้าเพราะว่าวังหันมันมืด
เจ้าน้อยก็เห็น เจ้าน้อยก็เห็นหีกูละบ่ว่าซั่นแม่ก็เว้าซ้ำนี่ล่ะแล้วก็ดึงหัวกางเกงมันมาไว้แบบนี้แล้วบัดนี้ในฝันนั่น
อืม จ้ะ ค่ะ
ดึงเอ้ากางเกงก็ดึงบ่ขึ้น มันเป็นกางเกงทรงแบบนี้มันละนุ่งยากเนาะว่าซั่นเว้าอยู่ผู้เดียว
จ้า จ้า
ซ้ำนั่นแหละ แม่ไม่ได้ฝันหยังมากมายที่ซ้ำนั่นแหละ
ตีว่าจังไดล่ะซ้ำนั่นน่ะ
แม่ก็เลยเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ผู้เพิ่นตีเจ็ดหกให้
จ้า
พ่อใหญ่มาตีเลขให้ข่อยอีกแนวข่อยฝันลามกอีกแล้วก็เลยว่านั่นนี่มึงฝันว่าจังได
อืม อืม
ข่อยฝันว่าข่อยอุ้มลูกน้อยบัดที่นี่มีคนมา มาจกเอาลูกน้อยข่อยนั่นละมาโยกนั่นละแต่ว่ามันมาจกหัวส่งข่อย
อืม
ลงไปอยู่กับบ่มหีข่อยก็เลยว่านั่นนี่
จ้า
แล้วเลยว่าหีก็สี่เด็กน้อยก็หนึ่งแล้วเลยตีสิบสี่ให้
อืม
ก็เลยว่าตีสิบสี่ติตาแม่น หี
มือบ่ตีบ่
จักแล้วเราก็ตีได้มือน่ะ
อ๋อแล้วตีสิบสี่
แล้วตีสิบสี่เวลาว่าหีก็สี่เด็กน้อยก็หนึ่งแล้วว่าเพราะว่ามันอยู่น้ำมือหมดแล้วว่า
อืม อืม
เพราะว่ามึงลำไรว่า จักน้อยก็เห็นหีกูดอกมึงเว่าคำนี้แล้วว่าก็ต้องเอาหีเป็นหลักแล้วว่า
อื ม
สิบสี่สี่สิบเอ็ดแล้วว่า
อืม แล้วส่วนตัวแม่แม่เป็นผู้ฟันแม่ตีตัวได้ค่ะ
แม่ก็ว่าแม่ตีตัวนี้ แม่นบ่เอิ้นละมากแม่ก็คิดว่าถ้าเบิ่งแล้วสิตีตรงอันแม่คิดบ่
อืม เพราะว่าแม่อุ้มเด็กน้อย
แม่นแม่เอาเด็กน้อยเพราะว่าเอาไปใส่ตักแบบนี้
จ้า
แม่นเอาไปใส่ตักแบบนี้บ่ได้ย่างไปย่างมาที่นั่งอยู่กับหมอง
อืม
นั่งอยู่กับหมองลูกก็นอนอยู่อย่างที่ผู้ชายคนนั้นย่างมาแล้วไม่จกลูก
อืม
จกดอกมันนั่นล่ะบัดที่นี่เอาเลยเลยเอามือมาจกหัวกางเกงแม่ดึงลง
อื มอืมหยอก
ดึงให้ไม่เห็นของของแม่แม่ความหมายแม่ก็เลยดึงไว้บัดนี้อุ้ยเจ้าน้อยก็เห็นหีกูดอกพนาเว้าจังซี่ล่ะซ้ำนี่แหละแล้วก็เลยดึงงุ้มไว้ดึงงุ้มไว้มันก็บ่อันนั้นปานใดมันเป็นกางเกงยีนหัวต่ำมาซั่นมันก็เลยเฮ็ดยากซั่นในฝัน
อืม อืม จ้า
ก็กุ้มแต่หัวกางเกงแล้วก็เลยหูเมีย
ตีได้แค่สองตัวหนึ่งสี่
แม่หนึ่งสี่ คันคันคันสิเอามือใส่นั่นก็หาหนึ่งสี่แม่เลยว่าหาหนึ่งสี่คันเลขสามตัวน่ะแม่ว่าหาหนึ่งสี่
อืม อื ม อืม
คันคันเลขสองตัวนั่นสิบสี่สี่สิบเอ็ดแม่ก็เลยว่านี่
ซ้ำนี่มันบ่
แม่
ปันตั้งแต่เลขออกมาได้ เอ่อ
แต่วันที่สิบเจ็ดแม่ฝัน
ตั้งแต่เลขออกมานี่ได้หกมื้อนี้แล้วฝันเที่ยเดียวมันปะค่ะ
แม่น
อืม
ซุมนั้นแม่นฝันกับจำความฝันบ่ได้
ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะเป็นเลขสามตัวเป็นห้าหนึ่งสี่เลขสองตัวเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแม่กิดเพิ่นจะฝันของเพิ่นแบบนี้แหละพี่น้องเพิ่นจะตีของเพิ่นบางครั้งมันก็ถูกนะคะมันที่ยากกับว่าเพิ่นฝันว่าเป็นตนาลงทุนมันก็ถูกของเพิ่นนะคะวันนี้เฮากับมาลุ้นน้ำกันนะว่าใกล้ๆมือแม่แล้วจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่จะฝันเพิ่มตัวใดถ้าบ่เปลี่ยนแปลงก็คือหางเดียวคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยนะคะเลขสามตัวจะเป็นห้าหนึ่งสี่นะคะ ใกล้ๆมือสิฟันอยู่พ่อนอนเนี่ยนะถ้ามาทางมาทางนี้หนามันจะมืดนะแม่หนูก็เลยหนูก็เลยหันมาพี่อืม
เออมันแจ้งอันนี้มันได้เห็น ไปที่มันมืดอันนี้เออแจ้ง
เออนี่แกล้งเจ้าเห็นเจ้าเห็นเป็นบางข้าง
เออ อ่อนอ่อน
หาหนึ่งสี่
โควิดกับท่านละเศร้าที่โควิดก็ไปไปเขาเขาออกออกที่ระวังเอาโควิดก็ได้
อืม
อ่าหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งกลับไปกลับมาแน่
คันแน่นนี้แน่นหนึ่งสี่มันบ่แม่
แม่น อีกายนี่แม่ก็ถือห้าสิบบาทนี่ตัวนี้
อืม อันนั้นงวดที่ผ่านมาเลขออกหกเจ็ดแม่ได้ซื้อบอ
บ่แม่บ่ได้ซื้อ
อืม
ว่าปล่อยลงคลิปแล้วเอาแล้วแต่เพิ่นสิซื้อเถอะก็เลยว่าจังซี่
จ้าจ้า ทางแม่เราก็บ่ได้เฮ็ดงานบ่มีรายได้นะคะเราก็ เอาแนวทางมาลงนะคะนะคะ เพิ่นฝันต่องวดเพิ่นก็ตีได้หาหนึ่งสี่คือเลขสามตัวเลขสองตัวกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ขั้นขั้นเป็นผู้ชายนี่ผู้นั่นอุ้มเด็กน้อยไปแม่ก็สิตีมือเล่าเป็นหาเด็กน้อยเป็นหนึ่งตัวนี้เล่าบ่อุ้มไปมันอยู่ในตักแม่คือเก่า
อืม ก็สิตีหนึ่งหาอยู่เนาะผู้ชายอุ้มเด็กน้อยเนาะอันนี้เราบ่อุ้มไปเนาะ
แม่น แม่น บ่เราบ่อุ้มเรามาดึงเอามือมาดึงหัวกางเกงแม่แล้วลง
อื ม
แต่ว่าแม่บ่ได้ศูนย์ถ้าแม่ศูนย์แม่ก็จะศูนย์ใช่อันนี้แม่บ่ได้ศูนย์แม่แต่เฮ้ยแต่น้อยก็เห็นคนละบ่ดึงบ่เบิ่งหนังเว้าให้เขา
อืม แต่ว่าได้ฝันเกี่ยวบ้านนะบ้านแม่นี่ได้ฝัน
บ่บ่ได้ค่ะ
บ่ได้ฝันนะบ่คะ
แต่อันนี้ก็จักผู้ใส่อันว่าอุ้มเด็กน้อยนี่บ่ได้
บ่ได้อยู่นี่
บ่
อืม
แม่ฝันจนแม่สิบ่ได้อยู่นี่ ขั้นขั้นฝันไป เห็นบ่งวดฝันไปเซเว่นไปกับพี่น้องอ้อมไปกับยายนางแม่ก็ตีน้องอ้อมเป็นสี่ยายนางเป็นป้นน้องอ้อมเป็นเป็นหนึ่งกับสองเพราะว่าประมาณใจไม่เคยฝันเกี่ยวแล้วมันก็ออกหนึ่งสี่เลย
อืม
ยายนางเป็นสี่ไปซื้อของเซเว่น เซเว่นมันก็เป็นเจ็ดเป็นว่าละเลขเซเว่นแม่ก็เลยว่าเจ็ดหนึ่งสี่
ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นฝันบ่เป็นแต่เป็นเลขที่ว่าเพิ่นก็ตีของเพิ่นถูกนะคะมันมีเส้นในการตีเลขนะคะ แต่ อนุนิยาฝันว่าอุ้มเด็กน้อยนี่ก็ตีหนึ่งสี่คือแม่จิตนั่นนะคะ สรุปว่าเพิ่นฝันต้องงวดเพิ่นก็ตีได้หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นตีครั้งเดียวคือหาหนึ่งสี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณแม่จิตหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี งวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่จิตรนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่จิตร ที่แล้วเขาเจ็ดหกนะครับ วันนี้ฝันอีกแล้วหางเดียว วันวันที่หนึ่งกันยายนหกหกนะครับ เพิ่นกับฝันได้เพิ่นตีได้ ห้าหนึ่งสี่นะครับ เลขสองตัวกับหนึ่งสี่ กับสี่หนึ่งเพิ่นก็เน้นหนึ่งสี่นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่ง ของรัฐบาลนะครับ ก็สำหรับผมใน คลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ